ผมร่วมวงด้วยได้ใช่ไหมครับ แล้วนี่มาเซ็นสัญญาอะไรกันถึงไม่ต้องมีผมล่ะ เรื่องบทส่งให้ผมคนเดียวก็พอแล้วนะ
แล้วเราก็ต้องตรวจสอบเรื่องแขกรับเชิญที่มารายการด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องนั้นระบุไว้ในสัญญาของคุณจีซูโฮแล้วล่ะค่ะ
เรื่องนั้นผมอนุมัติเองคนเดียวก็พอแล้ว
แล้วงานเด่นๆของคุณคืออะไรคะ คุณเคยได้รางวัลเกี่ยวกับงานเขียนบ้างไหม
อ๋อ ยังค่ะ
ในฐานะบริษัทคุณจีซูโฮเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดคนเอาไปลือว่าคุณคบกับเขา เพราะได้อยู่ด้วยกันในห้องจัดรายการ2 ต่อ 2แล้วฉันก็แอบหวั่นใจว่าจะได้เจอคุณในบ้านลูกชายของฉัน เหมือนครั้งที่แล้วอีก
อ๋อ เรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่มีวันค่ะไม่มีวัน เรื่องวันนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นระหว่างฉันกับคุณจีซูโฮแน่นอนเลยค่ะ ที่ฉันเติมคำว่าแน่นอนเนี่ยก็เพราะว่า เป็นคุณจีซูโฮไงคะ
หมายความว่า
ฉันเอาหัวเป็นประกันเลยค่ะ ฉันจะไม่มีวันตกหลุมรักคนแบบคุณจีซูโฮแน่นอนค่ะ ไม่มีทางค่ะ
คนแบบจีซูโฮเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
เป็นคนที่ต่างกับฉันราวฟ้ากับเหวไงคะ เพราะงั้นวางใจได้เลยค่ะท่านประธาน <laughs> งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ส่วนเรื่องสัญญาฉันจะขอปรึกษากับพีดีก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ